ค่ะท่านผู้ชมมาดูกัน สี่ห้าเราก็ในสูตรเลย สังเกตว่าเลขเด่นของเราเจ็ดและเก้า น่าเสียดายเนาะเก้าแปดแปดเจ็ดของเรานะคะท่านผู้ชมผลออกเจ็ดสาม เจ็ดสามสี่ห้าเจ็ดเก้า ท่านผู้ชมจำความฝันได้ไหม น่าเสียดายออกอายุแอดอีกแล้วนะคะ อ่ามาดูสูตรนี้นะ สูตรสามยอดของเรางวดนี้เข้าตัวเจาะเลยเข้าตัวเข้าเลยนะคะ อ่า เห็นไหม น่าเสียดายเนาะ เจ็ดเก้านะคะ ก็เข้านะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะสูตรนี้เห็นไหมสูตรนี้นะคะ ใครที่ตามนะคะก็คืองวดก่อนหลุดใช่ไหมหลุดแต้มหนึ่งงวดนี้เข้านะ งวดเข้างวดหลุด ลุ้นกันงวดหน้า อ่า ลงสูตรแอดก่อนเดี๋ยวลงสูตรดั้งเดิมเราก่อนนะ อ่ะเอามาให้ดูว่าตัวเลขในชุดเข้า อ่ะตามต่อนะคะ ลงสูตรให้ดูก่อน ทำไมถึงมาทำตอนนี้เพราะว่า ถ้าทำสูตรลงปุ๊บ คือเอา คือแอดชอบทำสูตรแล้วก็ เอ่อตัวเองก็จะไปไปฝันไงถ้าตัวเลขเข้า ก็จะฝันดี ไปเร็วนิดนึง อืมระวังให้ดีเลยนะชุดนี้ เข้ากับเลขแม่ตะเคียน อ่ะ อันนี้ชุดบน อันนี้ชุดล่างนะคะ ตามสูตรก็จะได้เข้าชุดแบบนี้นะ นี่ นี่สงสัยเลขเด่นเราจัง ทำไมมัน อ่ะ อันนี้ตามสูตรเลยนะ เข้าชุดก็จะมีสี่แปด สามเจ็ด สองหก หนึ่งห้า หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดสอง เก้าสาม เลขขี้เหร่ไม่ชอบเลยนะ เอา อ่ะ สักครู่นะคะ อ้าวเงียบไป ฮายหนักใจนะคะ หนักใจกับเลขเด่น เลขเด่น เลขเด่นไม่ชนกันเลยอะนะ อืม เลขเด่นนะคะให้ระวังศูนย์และก็สี่นะคะ อ่ะ ศูนย์และสี่ นั่น เอาแล้ว ล่างนะ ท่านผู้ชม เก้าก็กลับคืนมาเจ็ดก็ยังกลับคืนมาอยู่ ให้ระวังหกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหกนะคะ แล้วก็สองสามสามสอง สี่ก็จะมีสี่แปดนะคะ ศูนย์ก็จะมีหกศูนย์นะคะ ใครชอบนะคะ แต่แอดมาจับเพิ่มให้หกเจ็ดเจ็ดหกสองสามสามสองนะคะ อันนี้ ถ้าตามสูตรหลักล่างก็จะมีหกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามนะคะ แต่ถ้าจับด้านข้างสังเกตว่าสองสามชนกัน สองสามแล้วก็หนึ่งสองชนกัน นี่ แล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปดชนหกเจ็ดชนนะคะ อืม ทำไมเลขมาตัวเดิม อืม ท่านผู้ชมค่ะ ให้ระวังเบิ้ลด้วยนะ สี่สี่และห้าห้า อ่ะ เอา อ่ะ ใครที่รูดปื๊ดรูดปื๊ดมานะคะ ระวังสี่และห้าเบิ้ลนะคะ ใครทุนน้อยที่จะเอายังไงดีก็ อ่ะเลขเบิ้ลก็ได้นะท่านผู้ชมทุนน้อยดี เดี๋ยวแอดลงไปถ้าฝันยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะท่านผู้ชม เนาะ อันนี้ตามวิเคราะห์ออกมานะ ถ้าเบิ้ลก็จะสี่สี่และห้าห้า ตัวเลขมันไปไหนไม่ได้เลย สามสามจะมาอยู่หรอ อ่ะแต่ว่าหนักให้เลขเบิ้ลสองตัวนี้นะ อ่ะ เลขมาตัวเดิม อืม ถ้าไม่งั้นก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเดิมนะคะท่านผู้ชม อ่ะ นะ เพราะว่าเจ็ดและเก้าก็ยังมาอยู่ มาย้ำอยู่นะคะ อันนี้สูตรดั้งเดิมของเราวิเคราะห์ไปด้วย เดี๋ยวลงให้ให้ดูก่อนตัวเลขว่าประมาณนี้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะ ไป สรุปอีกทีนึง เพราะว่าสูตรคุณยายก็ยังไม่ลงนะ อ่ะ ลุ้นกันนะคะ ชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมสูตร สูตรไม่รู้เป็นยังไงมาลองงองแงงนะ <laughs> สูตรก็ละ ไม่มาทางเดียวกันเลย แปลกนะคะ อ่ะ ตามสูตรนี้นะคะ บางครั้ง สูตรนี้เข้าบนอีกสูตรเข้าล่าง <laughs> แบบนั้นนะคะท่านผู้ชม อ่ะแนวทางแนวทางนะคะ เอาตัวเลขไปดูก่อนเนาะ อ่ะ ก็ งานนี้ก็ชอบเบิ้ลแหละ อ่ะ ลงฝันก่อน อ่ะเฮงเฮงปังปังๆนะครับ จะปีใหม่ละ